ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไข่มุกเมโล หรือที่เรียกกันว่า ไข่มุกหอยสังข์ทะนานนั้น เป็นไข่มุกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีสีส้มพาสเทล เกิดจากหอยทากทะเลขนาดใหญ่ หรือที่เรียกกันว่า sea snail เป็นหนึ่งในบรรดาไข่มุกที่หายาก และมีราคาแพงที่สุดในโลก และยังเป็นสุดยอดไข่มุกสีส้มพาสเทล ที่นักสะสมไข่มุกทั่วโลกนั้นถวิลหา ไข่มุกเมโล หายากแค่ไหน ไข่มุกเมโลนั้นจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเท่านั้น และพบว่าหอยสังข์ทะนานหลายพันตัว จะมีเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นที่มีไข่มุก และมีโอกาสน้อยมากที่จะพบไข่มุกที่มีคุณภาพระดับที่ใช้เป็นอัญมณีได้ โดยไข่มุกที่สมบูรณ์นั้นจะมีเฉดสีส้มที่สวยงาม ลักษณะทั่วไปของไข่มุกเมโล ไข่มุกเมโลขึ้นชื่อเรื่องความมันวาวที่เรียบเนียน ดูนุ่มนวลราวคล้ายกับกระเบื้องเคลือบ ซึ่งเกิดจากการผสมกันระหว่างแคลไซต์และอะลาโกไนต์จนทำให้มีผิวที่เรียบเนียนเหมือนกระเบื้องเคลือบ และมีลวดลายบนผิวตามธรรมชาติคล้ายกับเปลวไฟ หรือที่เรียกกันว่า flame structure ไข่มุกเมโลมีลักษณะเหมือนกับริ้วของเปลวไฟเป็นขึ้นไปทั่วผิวของไข่มุก ซึ่งขนาดและระดับความอิ่มตัวของสี และความลึกของเปลวไฟนั้นจะขึ้นอยู่กับอายุของหอยอีกด้วย โดยทั่วไปแล้ว ไข่มุกเมโลจะมีลักษณะเป็นทรงกลมอย่างสมบูรณ์ มีค่าความแข็งอยู่ที่ สองจุดห้าถึงสี่ โมสเกล มีรายงานว่าเคยพบไข่มุกเมโลที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าสอง กะรัต ซึ่งมีขนาดประมาณ สามในสี่ เท่าลูกกอล์ฟ โดยลวดลายที่แปลกตาเป็นเอกลักษณ์ หายาก และมูลค่าที่สูงล้ำของไข่มุกเมโล จึงทำให้ไข่มุกเมโลนั้นเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมาก ทำไมไข่มุกเมโลจึงมีราคาแพง เนื่องจากสามารถพบไข่มุกเมโลได้เพียงในทะเลของสี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น และไข่มุกเมโลเป็นไข่มุกสีส้มหรือสีเหลืองที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้ หอยสังข์ทะนานหรือหอยโข่งเหลืองหลายพันตัวพบว่าจะมีเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นที่มีไข่มุก สำหรับทะเลของสี่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่พบไข่มุกเมโลนั้นได้แก่ หนึ่ง ทะเลอันดามันและอ่าวไทยในประเทศไทย สอง อ่าวไทยในประเทศกัมพูชา สาม ทะเลอันดามันและอ่าวเบงกอลในประเทศเมียนมา และ สี่ ทะเลจีนใต้ในประเทศเวียดนาม นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมไข่มุกเมโลถึงมีมูลค่าสูงและยังเป็นที่ต้องการของตลาดและเหล่าเซเลบคนดัง ไข่มุกเมโลเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ไข่มุกเมโลเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกับไข่มุกชนิดอื่น ก็คือมีเศษทรายเล็กๆ หรือสิ่งแปลกปลอม เข้าไปอยู่ข้างในของตัวหอย และเกิดการระคายเคือง หอยสังทนานจึงหลั่งสารประกอบคาร์บอเนต มาล้อมรอบสิ่งแปลกปลอมนั้นไว้ ลักษณะเป็นชั้น ผลึกที่เป็นเส้นๆ ค่อยๆ กลายเป็นไข่มุกเมโล และไข่มุกเมโลนั้นยังไม่สามารถผลิตได้ด้วยการเพาะเลี้ยงโดยฝีมือมนุษย์ โดยไข่มุกเมโลนั้นจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเท่านั้น จึงทำให้ไข่มุกชนิดนี้หายากและเป็นที่ต้องการของตลาด และนักสะสมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะ Melo Pearl สีส้มสดใสที่มีริ้วเปลวไฟบนผิวที่ชัดเจน และเนื่องจากไข่มุกเมโลนั้นเป็นที่ต้องการของตลาด และนักสะสมที่ต้องการสะสมอัญมณีที่หายาก จึงมีพ่อค้าบางคนนำส่วนของเปลือกหอยสังไปเจียเลียนแบบจนทำให้วาวเหมือนมุกเมโล แต่เมื่อดูเนื้อภายในจะไม่เหมือนมุก เนื่องจากเป็นเปลือกของหอย เพราะฉะนั้นจึงต้องนำไปตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นมุกจริงหรือไม่ ปัจจุบันมูลค่าของไข่มุกเมโลต่อกะรัตสูงถึง หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของไข่มุก เนื่องจากความหายากทำให้มีราคาสูงกว่าอัญมณีชนิดอื่นหลายเท่าตัว แบรนด์จิวเวลรี่ระดับโลกจึงได้นำไข่มุกเมโลนั้นมาเป็นจุดขายในการออกแบบเครื่องประดับ เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับชิ้นงานได้เป็นอย่างดี